สวัสดีครับทุกๆคนที่กำลังติดตาม ช่องของเรานะฮะกางเกงยีน Levi's รุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ พูดถึงว่า องค์ความรู้เกี่ยวกับกางเกงยีน Levi's รุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยมีหลากหลายเรื่องราวหลากหลายสาระนะฮะหลายร้อยหลายพันเรื่องราวนะฮะกางเกงยีน Levi's นะฮะ เมื่อก่อนนะครับ จะมีงาน ยู เอส เอ แล้วก็งาน Japan นะฮะที่มีสิทธิ์ทำงาน แอล วี ซี Reproduct นะฮะแต่สมัยทุกวันนี้นะฮะแต่ทุกวันนี้ได้มีเพิ่มมาอีกสองประเทศนะครับหลักๆนะฮะก็คือหนึ่งตุรกีนะครับผมประเทศที่หนึ่งที่ได้มีสิทธิ์ทำ แอล วี ซี Reproduct นะฮะแล้วก็สองโรมาเนียนะฮะทุกวันนี้นะครับมีสิทธิ์ สร้างงานพวกนี้เพิ่มได้นะฮะอีกสองประเทศนะครับวันนี้นะครับผมมีกางเกงตัวหนึ่งนะซึ่งเป็นรุ่นพิเศษนะครับมาให้กับทุกคนดูนะฮะ กางเกงตัวนี้จะมีความพิเศษและแตกต่างกางเกงตัวอื่นทั่วไปยังไงนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเป็นกางเกงตัวนี้นะทุกคนนะ กางเกงตัวนี้นะครับแล้วผมจะเทียบให้ดูว่าเป็นยังไงนะฮะ กางเกงตัวนี้นะครับ อ่ะแป๊บหนึ่งฮะ หาเก้าอี้วางให้ดูใกล้ๆนะฮะ อ่านี่นะครับกางเกงตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นรุ่นพิเศษนะฮะทุกคนนะกางเกงตัวนี้จะเป็นรุ่นพิเศษแล้วก็ กางเกงตัวนี้จะเป็นรุ่นปกติทั่วไปนะฮะเหมือนเหมือน Levi's ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งทั่วไปจะเป็นตัวนี้นะฮะ ทุกคนสังเกตดูนะครับว่ากางเกงตัวนี้นะครับป้ายหนังแท้นะฮะจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะฮะอ่าเดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะฮะเนี่ยนะครับ แป๊บหนึ่งฮะ ป้ายหนังแท้นะฮะเนี่ยนะครับ จะใหญ่กว่ากางเกงปกติทั่วไปนะฮะเห็นไหมครับ จะใหญ่กว่ากางเกงปกติทั่วไปเพราะว่า ทางตุรกีเขาเนี่ยเขาจะมีสิทธิ์ที่จะผลิตกางเกง เอาง่ายว่าเขาจะมีสิทธิ์ผลิตกางเกงพวก แอล วี ซี Reproduct เนี่ยนะฮะ และกางเกงตัวนี้นะครับผมมองว่าเป็นกางเกงรุ่นพิเศษนะฮะไม่ใช่งาน Reproduct นะฮะไม่ใช่ แอล วี ซี นะฮะตัวนี้แต่เป็นกางเกงรุ่นพิเศษที่เขาทำขึ้นมานะฮะแล้วก็ไม่ค่อยเห็นในท้องตลาดนะครับไม่มีมาเลยนะฮะที่ขายมาเนี่ยเพิ่งเจอตัวแรกนะฮะ จะสังเกตเห็นได้ว่าทั้งป้ายหนังนะฮะป้ายหนังก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าสวยกว่าชัดเจนกว่า กางเกงปกติทั่วไปนะฮะแล้วก็มาดูป้าย Red Tab นะฮะ Red Tab นะฮะเห็นไหมฮะเห็นความแตกต่างไหมครับ ความใหญ่นะฮะความใหญ่ของ Red Tab รุ่นพิเศษเนี่ยนะฮะ สวยจับใจจัดนะฮะ Big E ตัวใหญ่ๆสดๆนะฮะเห็นไหมฮะ Big E ตัวใหญ่ๆแบบเข้มขลังเลยนะฮะดูแล้วแบบ สวยสะใจมากๆนะฮะ และดูงาน Big E ปกติทั่วไปโทษทีครับดูงาน Red Tab ทั่วไปนะฮะ จะเห็นว่าขนาดขนาดไซส์คนละอย่างกันเลยนะฮะ เนี่ยนะฮะตัวนี้จะมีขนาดป้าย Red Tab ที่เป็นปกติทั่วไปคือขนาดจะเล็กกว่ากางเกงตัวนี้นะฮะ และสีครับสีตัวนี้จะสีสดกว่าสวยกว่าใหม่กว่าครับใหม่กริบครับตัวนี้เป็นกางเกงมือสองนะลูกค้านะผมต้องบอกกันว่าที่ร้านผมขายเฉพาะกางเกงยีนมือสองไม่ใช่ขายกางเกงมือหนึ่งนะ ต้องเข้าใจตามนี้นะฮะ คือร้านของเรานะฮะขายเฉพาะกางเกงยีน Levi's รุ่นห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นงานมือสองนะครับเป็นงานมือสองนะครับผมไม่ใช่กางเกงใหม่นะครับทุกคนนะต้องแจ้งกันให้ให้เข้าใจนะครับแต่กางเกงตัวนี้ สภาพเหมือนใหม่ครับผมขอใช้คำว่าเป็นสภาพเหมือนใหม่นะฮะแต่ไม่ใช่กางเกงใหม่นะสวยใหม่กริบดูนะครับ Red Tab Big E ใหญ่ๆสวยๆป้ายหนังนะครับป้ายหนัง เครื่องหมายการค้าตราม้าใหญ่ๆสวยๆดูแบบเข้มขลังและดูแล้วแบบสวยแบบภูมิฐานนะฮะตัวนี้สวยงามมากครับผมตัวนี้ แต่ติดจองนะครับ ตอนนี้ติดจองอยู่นะครับผมตัวนี้นะฮะผมมานำเสนอเรื่องราวดีๆกางเกงที่แบบรุ่นไซส์แปลกๆให้กับทุกคนได้ดูกันนะฮะเดี๋ยวผมจะจะเปิดให้ดูอีกทีนึงนะครับว่ามีความสดใหม่ยังไงนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะฮะอ่าตัวนี้ปกติทั่วไปนะฮะตัวนี้ปกติทั่วไปแป๊บหนึ่งตัวนี้นะครับเป็นงานรุ่นพิเศษฮะ Levi's รุ่นพิเศษเป็นงานตุรกีรุ่นพิเศษฮะดูทรงนะฮะปกติงาน Levi's ทั่วไปเนี่ยจะเป็นทรงขากระบอกตรงลักษณะนี้ถูกไหมฮะแต่ Levi's ยุคหลังมาเนี่ยถ้าพูดถึงงาน แอล วี ซี เนี่ยงาน แอล วี ซี เขาจะผลิตยุคหลังใช่ไหมโดยเอากางเกงยุคเก่ามาทำใหม่นะฮะใช้ detail และรายละเอียดต่างๆของกางเกงยุคเก่าแต่จะคงความเป็น แอล วี ซี ไว้ว่าต้องปรับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปทรงให้เข้ากับยุคปัจจุบันนี้นะครับแต่กางเกงตัวนี้ไม่ใช่ แอล วี ซี นะผมบอกว่าไม่ใช่ แอล วี ซี นะเพราะว่าไม่ตรงกับรุ่นไหนในอดีตนะฮะแต่เป็นการผลิตขึ้นมาเป็นรุ่นพิเศษครับผมดูทรงขาจะเป็นทรงขากระบอกค่อนข้างจะเข้ากับยุคสังคมปัจจุบันนี้นะฮะเข้ากับยุคปัจจุบันนี้นะครับไม่ใช่ทรงขากระบอกตรงเหมือนเมื่อก่อนฮะสวยเข้มสดครับผมตามคลิปเลยฮะนี่นะครับนำกางเกงสวยๆรุ่นพิเศษมาให้กับทุกคนได้รับชมกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ครับผมสวยเข้มขลังสภาพเหมือนใหม่ครับผมเป็นยีน Levi's รุ่นพิเศษครับผมนำมาเสนอให้ทุกคนได้รับชมกันครับสำหรับตัวนี้ผมลืมแจ้งขนาดเดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งขนาดฮะกางเกงตัวนี้นะฮะดูป้ายหนังนะฮะป้ายหนังใหญ่ๆสวยๆใหม่กริบนะฮะ ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบ นะฮะเป็นรุ่นห้าศูนย์หนึ่งล็อตห้าศูนย์หนึ่งนะฮะแล้วก็ red tag ใหญ่ๆภูมิฐานมากเลยฮะ Big E Big E ตัวใหญ่นะฮะสกรีนสองหน้าด้วยนะฮะเห็นไหมฮะจะสกรีนสองหน้านะฮะ Big E ตัวใหญ่เลยนะฮะสวยครับสวยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับลูกค้าที่จองไว้นะครับตัวนี้นะฮะสวยงามมากครับกางเกงตัวนี้เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามกันนะครับผมสวัสดีครับ